ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ บรรยากาศดีนะครับ วันนี้พามาเที่ยวที่วัดเขาดีสลักนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ อยู่อู่ทอง ช่วงฤดูตอนนี้ก็เป็นฤดูแล้งนะครับ ก็มาที่นี่ก็จะเห็นต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ นานาพันธุ์ แล้วก็จะเห็นสรีระของต้นไม้ชัดเจนมากที่สุด จะเห็นกิ่งก้านลำต้น ชัดเจนที่สุดเลยครับ ช่วงนี้มันจะไม่มีใบ ไม่มีใบทั้งหมดเลยนะครับ ในเทือกเขานี้ทั้งหมดเลย ทั้งลูกเขาทั้งหมดเลย อย่างต้นนั้นนะสวยมากเลยนะ กลัวจะเป็นต้นมะกัก กำลังออกดอกเต็มต้นเลย ต้นมะกัก แล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินวนดูแถวๆ มณฑปเนี่ยครับ สวยมาก ที่นี่สวยมาก มาได้ทุกฤดูครับ มาได้ทุกฤดู แล้วก็ผมก็ส่วนใหญ่ก็จะมาไหว้พระที่นี่ ก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นพระพุทธบาทจำลอง ก็ที่นี่เงียบสงบครับ เงียบสงบอยู่บนยอดเขา ทางขึ้นก็สะดวกสบายครับ สามารถขับรถขึ้นมาได้ มีเส้นทางขึ้นอ้อมภูเขาขึ้นมาวนคดเคี้ยวขึ้นมานะครับ ขึ้นมาทางด้านล่างของภูเขานะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านทิศตะวันออก ขึ้นทางด้านทิศตะวันตก แล้วก็ถ้าเกิดจะเดินขึ้นมาก็ได้ครับ เดินขึ้นมาจะมีบันไดขึ้นมาทางด้านทิศใต้ครับ จะเป็นบันไดขึ้นมาจากวัด ทางนั้นจะสวยมาก สวยมาก แต่ผมเดินไม่ค่อยไหว ผมขออนุญาตใช้ตัวช่วย ใช้รถยนต์ขับขึ้นมาครับ ก็มาได้นะครับที่นี่ ก็วันนี้ก็เหงาๆ อยู่บ้าน ใกล้สงกรานต์แล้ว ใกล้ๆ สงกรานต์แล้วก็มาทำบุญนะครับ มาทำบุญกลับบ้านเนาะ มาทำบุญ มาเที่ยวหาพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายายเนาะ แล้วก็ไปทำบุญกันวัดนู้นวัดนี้ไป ปีนี้เป็นปีที่ดีมากครับ เป็นปีแห่งมหาสงกรานต์นะครับ ไม่เคยมีสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะครับ ก็ 21 วัน เต็มที่เลยครับเต็มที่เลย เที่ยวกันให้สนุกแล้วก็ ฉลองสงกรานต์กันให้ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับก็ปีนี้ ก็เลยพาออกนอกสถานที่และมาที่ วัดเขาดีสลักนี้ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆสถานที่ที่เป็นอย่างนี้ครับที่เป็นลักษณะนี้ ก็จะเป็นเต็มไปด้วยไม้เก่าไม้โบราณนานาพันธุ์นานาสายพันธุ์นะครับ ที่มีอยู่ในธรรมชาติทั่วไป เราจะมาดูแค่ สรีระของต้นไม้ครับกิ่งก้าน ความเก่าแก่โบราณของเขานะครับกิ่งก้านจะแบบ โอ้โหน่าชมครับน่าชมแล้วเราจดจำไปเราถ่ายภาพไป เพื่อที่จะไปสร้างงานของเราอีกทีหนึ่ง เราจะได้จากนี้นะครับเป็นตัวอย่างจากธรรมชาติเลยอย่างต้นเนี้ย ต้นมะกัก นี้ก็ เป็นไม้ป่าชนิดนึงคล้ายๆมะกอกเหมือนกันนะครับแล้วก็ลูกจะ ใหญ่กว่ามะกอก รสชาติจะ หวานอมเปรี้ยว เวลาสุกแล้วนะสุกแล้วเขาล้วงลงมาเนี่ยพวกลิงจะมากินกันก็ ช่วงนี้ลิงก็ยังนั่งอยู่นู้นเนี่ยบนศาลานู้นเนี่ย ไม่ยอมลงมาช่วงลูกสุกนะครับลิงจะเยอะที่นี่ลิงเยอะ ก็ มองลงไปด้านนี้ก็จะเป็น ด้านทางทิศตะวันออกด้านทางทิศตะวันออกก็ บ้านผมก็จะอยู่ทางทิศเนี่ยครับตะวันออกนะครับมาตรงมา ก็ถ้าข้ามเข้าลูกนี้ไปที่เราอยู่เนี่ยมันก็จะไปจังหวัดกาญแล้วครับมันเป็นเขตติดต่อกัน ช่วงนี้ตะเข็บเนี้ยก็คือ ภูเขาเนี้ยจะเป็นรอยกั้นระหว่างสุพรรณกับจังหวัดกาญพอดี ก็ ยังมีอีกนะครับวัดที่อยู่ใกล้ๆเท่านี้อีกไร่วัดที่อยู่บนยอดเขาลักษณะเนี้ยครับสวยงามมาก มาได้ทั้งฤดูฝนฤดูหนาวฤดูแล้งมาได้ตลอดนะครับ ก็ พามาเที่ยวเนาะมาเที่ยวมาดูเนี่ยสรีระของต้นไม้ ในธรรมชาติจริงๆนะครับ แล้วก็เราก็ยังได้มาทำบุญไหว้พระที่นี่ด้วย มีรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับที่ อันนี้เป็นมณฑป หินอ่อน ยอดเป็น ช่วยครับอันนี้ช่วยสร้างไว้นานแล้วไว้สำหรับคนที่มาสักการะนะครับไว้ในนี้จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับรอยพระพุทธบาทจำลอง ที่อยู่ด้านในนี้ครับ อันนี้จะเป็นของเก่า มานานแล้วแต่ถ้าเดินขึ้นไปอีก จากที่นี่เดินขึ้นไปยอดเขานู้นก็จะไปเป็น เจดีย์สมัยทวารวดีโบราณนะ เป็นเจดีย์เก่าครับ เทือกเขานี้ทั้งหมดเลย จะเป็นเมืองเก่าเมืองทวารวดีอู่ทอง สมัยโบราณ แล้วก็ เพื่อนๆสนใจก็มาเที่ยวได้แล้วก็ยังมีอีกหลายที่แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะพาเที่ยวไปเรื่อยๆครับก็บรรยากาศดี วันนี้ก็อยู่ราวชัก มาทำคลิปนี้ก็อยู่ราวชัก บ่ายโมงแล้ว แต่วันนี้ไม่ค่อยร้อนนะครับไม่ค่อยร้อน ยังมี ต้นไม้ป่าที่ยังออกดอกอยู่ในช่วงฤดูแล้งเนี่ยครับก็ยังพอเห็นอยู่ อย่างดอกอะไรต้น ทางบ้านผมก็เรียกอะไรขี้นางนะขี้นางที่เป็นดอกสีขาวๆ ขี้นางหรือต้นมัน ที่เปลือกเข้าไว้ใช้กินก็มากได้ ดอกจะสีขาวๆเป็นเท่า แต่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นอะไรดอกอะไรนะครับเดี๋ยวมี จะให้ดูทางทิศนี้ทางนี้จะเป็นทางขึ้นไป เจดีย์เก่า เจดีย์เก่าที่อยู่บนยอดเขาจะต้องเดินไปอีกไกลเหมือนกันแต่ก็ ข้างบนนู้นจะมองมาทิวจะสวยกว่าที่ข้างล่างนี้อันนี้จะอยู่ราวๆชั้น มณฑปนี้อยู่ชั้นที่2นะมันมีมณฑปอยู่ชั้นล่างนู้นชั้นหนึ่งกลางเข้าเลยนี่มันจะอยู่ค่อนข้างจะยอดนะก็ยอดเข้าเลยจะเป็นเจดีย์เก่าโบราณ ตั้งแต่สมัยนู้นนะครับโบราณมาก ก็ อันนี้ก็มาได้จะทำบุญ มาปิดทองไหว้พระ นมัสการ ใกล้จะ สงกรานต์แล้วครับก็ให้ทุกคนมีความสุขนะครับมีความสุขแล้วก็คิดอะไรก็ให้ได้อย่างที่ใจปรารถนา แล้วก็ มาทำบุญไหว้พระกัน ก็ เพื่อนๆที่สนใจจะมาเที่ยวที่สุพรรณก็ยังมีที่เที่ยวเยอะแยะเลยครับแล้วก็นี้ก็ วันนี้ก็คงจะแค่นี้ก็แล้วกันครับก็ญาติ พาเที่ยวเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าหลังสงกรานต์ไปแล้วก็อาจจะทำคลิปต่อนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยติดตามแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ครับผมนี่ก็ญาติครับผมสวัสดีครับ